ว่าเขาบอกนี่อยู่นี่อยู่ติ
อืม
เอาเลยเอาเลยแล้วว่ะ
เอาเอาเร็ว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 
มีแต่คนแปลกหน้าได้อยู่นี่
อืมมีแนวรองข้อด้วย
คุมบอก
โอ้ยเสียงอ่าง
โอ้โหครับ
อ่าเร็วเร็วเร็ว แซ่บบ่นี่แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เจ๊
แซ่บ
วันนี้ซี่มึงซื้อนะพี่น้องเด้อ
อืม อันนี้ซีมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ซีม
ซัมซี่แม่นบ่นี่
เออซ้ำซีม ซ้ำซีมก่อนเด้อค่ะนี่ อันนี้ก็มีห่อไปแน่ละค่ะ
หัวไปกินในทางบ่บ่นี่
อันนี้ไก่จ้า อืมนี่นี่ค่ะนี่นี่ นี่นี่ ห่อไก่ทำโรงทานพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวยายนางจะให้ดู นี่ค่ะยังบ่ทันได้ห่อค่ะ โรงทานไก่สดพรุ่งนี้เด้อพี่น้องเด้อ วัดบ้านขามตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจ้า โอ้ยสิละลายง่ายบ่ล่ะนี่แข็งแข็งพี่น้องเอ้ย คุณนะ
ใช่กับเบิร์ดเงินกลัวพี่น้องแล้วมาแจกพี่น้อง
อืม อ่ะในถังนี่ก็ กำลังโจกอยู่พี่น้องมันแข็งต้องแช่น้ำไว้ คุณนะ
ฮะ
อืม แข็งแห้ง
แข็งครับ
อืม เพราะว่ากะก็สิบ่พาให้มันละลายกะ เนี่ยอันฟ้าวเนาะพี่น้องอย่ามันคำอย่ามันเด็กผู้เพิ่นเฮ็ด ผู้เพิ่นห่อ
โอ้รถห้าร้อยแม่เดี๋ยว
อืม อันนี้ก็หลาย ร้อยเจ็ดสิบโลค่ะ ร้อยเจ็ดสิบโลนะคะไก่โรงทานพรุ่งนี้จ้า มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ไกลๆก็มาเด้อจ้า
เล่
กำลังทำกันอยู่ค่ะ
เดี๋ยวมาไปแล้วไปใส่อยู่
ฮะ
ไปใส่อยู่
ใส่ตอนไหน
ใส่ต้นนี้ละก็ได้แล้ว
สิไปใส่
ไปตรงอื่นอยู่ ว่ารถเอามาคืนแล้วบ่รถจะไปกรุงเทพเอารถมาคืนยัง
อ่านี่ค่ะ
ไปล่ะไปล่ะ ไปรถคันใดล่ะแม่นบ่คันนี้บ่
โอ้เสียงสร้างสนติ นี่คนหอ เห็นบ่ท่าน
เออเดี๋ยวสิไปกรุงเทพเอารถมาใหม่ว่า
เพราะว่าบ่มีเพราะว่าน้ำแข็งบ่คันละลายเนาะค่ะไก่บ่คันละลายอันนี้ก็เป็นหมูหมักค่ะ
มัก
หมูเออเออ
ใส่เพศนะพระ
อันนี้จะทำขึ้นโต๊ะให้พระเด้อจ้าเด้อ หมักเนื้อติดมันเด้อจ้าหมักเนื้อติดมัน
เดี๋ยวสี่สิบไปให้เราได้ สี่สิบไม่ได้พระเด้อ
อืม เอ
คนทำกิน
อย่างย่างซี่มึงก่อนว่าหมักพอดีบ่ นี่จ้ะ อร่อยอร่อยเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อค่ะมาหลายๆโรงทาน บ้านขามมืออื่นเด้อจ้า บ้านขามตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อพอกันมืออื่นเด้อจ้าเด้อผู้สู่ทุกคน
ไก่ย่างย่างแดงไก่ย่างแดง
อืม ยายนางไก่ย่างแดงค่ะอืม ลงทะร่วมกันกับลูกๆหลานๆญาติพี่น้อง
บ่แดงแสดงว่าสิเบิด
บ้านเจ้าของนี่ล่ะค่ะบ่แม่นบ้านเจ้าของดอกคุมยายนางนี่ล่ะค่ะ ซอยกันรวมบริจาคมาทำบุญค่ะโอ้มาหลายหมองเกาหลี
มาจากเกาหลีก็มี อิสราเอลก็มี
อิสราเอลมาเบิดถูกหมอง ชัยภูมิบึงกาฬมาเบิดอืมซอยกันทำบุญเนาะค่ะเนาะ
พี่น้องเยอะจ้า
พี่น้องเยอะค่ะ คุณค่ะโอ้ยเบิ่งคนจก
ร่วมกันบริจาค
อืมซอยกันบริจาคมาเนาะค่ะ ได้เฮ็ดเป็นโรงทานให้หมู่เพิ่นมื้ออื่นเด้อค่ะเจอกันจ้ามื้ออื่นบ้านขาม
หาบักพักไว้เลยเด้อ
ค่ะอันเพิ่นบอกว่าหาบักผักหาต้นหอมหาอันนี้ไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นนี่
ไอ้ต้มยำ
อันนี้ดิล่ะ
ไว้ถ้าต้มไว้ถ้าแกงแกงใส่บักผักก็อิ่มเติบอยู่ดอกพี่น้อง
ผมว่าสิบ่บ่กินกับใส่หลายๆเด้อบักพักกัน
บัดครับผู้ใดมีบักม่วงกับใบทับปน
เออผู้ใดมีบักม่วงก็เอาไว้ถ้าป่นก็ได้เด้อจ้าเด้อนี่
ไก่
<laughs> อาซ้ำนี่ละจ้าพี่น้อง